ครับวันนี้ครับนายยุ้ยคนสวยครับ เอาของมาเซอร์ไพรส์วันเกิดหลานครับ น้องข้าวหอมครับลองมาดูซิว่ามันคืออะไร
ของที่มันคืออะไร
ลองมาดูซิว่าคืออะไร
โทรศัพท์
ไหว้สวยๆก่อนไหว้สวยๆก่อน
คืออะไร
เปิดสิ
เปิด
เดี๋ยวดูซิว่ามันคืออะไร
ของขวัญวันเกิด
โอ้ย ที่ชาร์จแบต
เอานายยุ้ยใส่ผิด
ที่ชาร์จโทรศัพท์โอ้ย
ไม่ใช่
โอ้
ไปเซอร์ไพรส์เลย
ที่ชาร์จโทรศัพท์โอ้ย เราจะแกล้งนะโอ้ยดีเลยครับของแท้นี่ของแท้ครับนี่โอ้ยโทรศัพท์ iPhone ครับดิโอ้ยดีใจไหมดีใจไหมลูกชอบไหม กอดก่อนกอดแล้วอยู่ด้วยกอดด้วยกอดด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยสุดยอดเลย
ขอมือ
เอิร์ธเอาด้วยเหรอลูก เอิร์ธเอาด้วยเหรอลูก
ขอบคุณ
เอิร์ธเอาด้วยเหรอ โอ้ย
ที่ให้เหรอ
นี่ครับนี่แนทด้วยครับนี่ไอสปอนเซอร์ใหญ่รัสซิตี้โมบายครับ สนับสนุนครับ
วันเกิดด้วย
นี่อันนี้โอ้ให้ตังค์โอ้ยสุดยอดเลยครับโอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณนบีด้วยขอบคุณค่ะ
คุณน้องอิง
หอมหอมน้องอิงด้วยหอมอิงด้วย โอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่นี่นี่
ร้านก็ร้องไห้เสร็จ
นี่ครับอันนี้ไอ้เจ๊แนนครับสนับสนุนครับผู้สนับสนุนอีกหนึ่งคนครับแล้วก็ คุณยายลอยครับนี่ครับ เป็นประธานใหญ่ของงานนี้เลยครับ
เอาของตะ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
เอาของใครอ่ะของแม่
และคนเนี้ยคุณแม่เนี่ยคุณแม่บุตรให้อะไรลูกเนี่ย
ให้ปากกา
โอ้ย ให้ความรัก
ไหนพ่อให้อะไร
ให้ความรัก
ไหนพ่อให้อะไร
พ่อให้ความรักกับเงิน 1,000 บาท พ่อให้หนู 1,000 บาท
ไหน
หนูอยากไปซื้ออะไรหนูไปซื้อโอเคไหม
อย่าไปนอน
แล้วให้ความรักหอม นี่นะครับลูกสาวผมลูกสาวคนโตผมนะ พ่อสัญญาว่าพ่อให้หนู 1,000 บาทหนูจะไปซื้ออะไรหนูไปซื้อโอเคไหม
เอาหนาเพิ่นมาเบิ้ง
โอเคไหมโอเค
ให้แม่
กินนมเยอะเลยสะอืด
เดี๋ยวค่อยเอา
เป็นว่า
ไว้อยู่รีบ
ว้าว
เรียกว่ากินนมมันจะเที่ยงคุณได้
ได้เลย ผู้อยู่เบื้องหลัง
ผู้อยู่เบื้องหลัง
ดีใจไหมลูกดีใจไหมคะ
ไป
โอเค
เด็กเขาพ่อ
โอเคครับทุกคนก็วันนี้ก็
หิวโหย
วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับเนี่ยครับ ทุกคนเลยนี่ครับนี่ครับ
ชอบไหม
วันนี้ที่มาเป็นกำลังใจงานวันเกิดให้น้องข้าวหอมนะครับขอบคุณหลายๆครับ
เจ้าเราอยู่บอกเลย
นี่ครับ
บอกเอาไปกินเครื่อง เครื่องหน่อยก็มีแม่นบอก
เขาอายุไอโฟน 5S
บอก
ตัวนี้นะซื้อให้ยุ้ยตัวนี้ เป็นหมื่นหัวได้เครื่อง
อ๋อ
นี่ครับ มาดูผู้สาวหิวครับผู้สาวหิว ผู้สาวหิวครับ
แจวแจวไป
ปิดท้ายครับปิดท้ายอะไรนะอะไรนะนี่คืออะไรนะ โอ้ยปลานิลนึ่งแจ่วปลาร้า
เขาแจวนี่เขาคนโทษ
แกงหน่อไม้แล้วก็
ของก็นี่
ซุปเปอร์ตีนไก่นี่นะ คนสวยของเราเนี่ยครับ
โอ้ย
น่ากิน
มาลองของอีกนี่เขาคนโทษ
แต่คนนี้ไม่สนใจเลยครับนี่
แจว
เจ๊นายก็สนอย่างเดียวครับคือหมูกระทะเท่านั้นอย่างอื่นไม่สนเลยครับหมูกระทะอย่างเดียว แล้วคนเนี้ยอืดแล้ว บวมแล้วไม่ไหวแล้ว โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณหลายๆครับ วันนี้วันเกิดลูกสาวผมครับ ฝากอวยพรให้ น้องข้าวหอมด้วยครับคนนี้ครับนี่ครับ คนนี้เลยไหนดูหน้าสิเฉยๆดิ <laughs> สวัสดีก็คนด้วยหรอกสวัสดีก่อนขอบคุณค่ะมาสองมือหรอกไม่เอา มาสองมือขอบคุณค่ะ
พูดอะไรทำหมดเลยแล้วก็
โอเค นี่ก็เป็นปาร์ตี้เล็กๆครับ ปาร์ตี้เล็กๆครับของ วันเกิดลูกสาวผมแล้วก็ ของพ่อเฒ่าผมนะครับ เราเข้าไปนอนแล้วเราเป่าเค้กแล้วก็เข้าไปนอนแล้วเราเมื่อยครับวันนี้ โอเคครับ
เราเมื่อย
นี่ครับวันนี้ก็มาย่างหมูย่างไส้ย่าง มีหมูหลายอย่างครับวันนี้แซ่บๆเลยครับ ขอบคุณหลายๆครับ